มาที่โรคกินไม่หยุดคุณผู้ชมคะถ้าได้ยินคำนี้เหมือนพูดเล่นๆกันเนาะแต่เชื่อหรือไม่ว่าโรคนี้มีจริงและเกิดขึ้นจริงกับนี่แหละค่ะน้อง ICE ศรัณยูของเราค่ะคือจะบอกว่านักร้องมากความสามารถอย่าง ICE ศรัณยูเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องโรคนี้ค่ะหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องตลกแต่ความจริงไม่ตลกเลยค่ะโดยได้นำเรื่องนี้มาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบว่าส่งผลและกระทบทั้งร่างกายรวมถึงจิตใจค่ะหนุ่มไอซ์ของเราก็เผยว่าโรคนี้มีชื่อโรคว่า Binge Eating Disorder ค่ะคือเป็นโรคที่รับประทานอาหารแบบปริมาณมากๆผิดปกติซ้ำๆหลายครั้งโดยควบคุมไม่ได้ค่ะหลังจากทานไปแล้วจะจิตตกรู้สึกกังวลรู้สึกผิดโทษตัวเองว่าไม่ควรกินแต่สามารถแต่ไม่สามารถค่ะห้ามมือห้ามใจ ให้หยิบอาหารเข้าปากได้ก็คือยังหยิบยังกินอยู่ตลอดอ่อนไหวง่ายและเวลาใครทักก็จะเซนซิทีฟมากเลยสำหรับคนที่เป็นอาการนี้นะคะหนทางรักษาคือพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานโดยมีนักจิตวิทยาและนักโภชนาการควบคุมให้คำปรึกษาทั้งการทานนะคะแล้วก็สุขภาพจิตด้วยและไอ้อะโดนบ่นด้วยว่าอ้วนอ้วนอ้วนตลอดเวลาปัญหาเรื่องนี้จิตใจอ่อนไหวมากมีคนทักแล้วก็บอกเลยว่านอยพอสมควรค่ะโดยหนุ่มไอซ์เนี่ยเขาเผยเรื่องราวต่างๆนี่นะคะผ่านคลิปนะคะและอยากให้คนทราบว่าตอนนี้กำลังตั้งใจตั้งใจนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังเผชิญโรคนี้เหมือนน้องไอซ์รู้ว่ามันไม่ตลกถ้าใครเป็นโรคนี้ไม่ต้องเขินอายที่จะปรึกษาคุณหมอนะเกี่ยวกับสุขภาพจิตรวมถึงสุขภาพกายที่ต้องรักษากันไปแล้วก็หลังจากที่ปล่อยคลิปนี้ไปแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจล้นหลามเลยค่ะกับโรคนี้ถึงแม้ว่าคำพูดเหมือนจะมันตลกแต่มันไม่ตลกโรคกินไม่หยุดรักษาหายได้ทั้งจิตใจและร่างกายเรามีคลิปบางช่วงบางตอนของหนุ่มไอซ์ที่พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับโรคนี้กินไม่หยุดเชิญค่ะ
เนี้ยไอกำลังเผชิญอยู่ในภาวะของโรคโรคหนึ่ง ชื่อว่า binge eating disorder นะครับ ฟังดูแล้วมันอาจจะตลกนะฮะ ถ้าทุกคนที่ฟังอยู่เป็นเนี่ย จะรู้ถึงความไม่ตลก
ไม่ตลก
ของมันเลย คืออาการของคนที่ไม่สามารถควบคุมการกินของตัวเองได้ กินแม้กระทั่งเวลาที่ไม่หิวแค่อยากกิน ปัญหาที่มันตามมา พอเรากินเสร็จปุ๊บเนี่ย มันมีความรู้สึกผิด หลังจากกินความรู้สึกผิดมันเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดภาวะ depress อันนี้เป็นอาการของโรคจริงๆนะครับ ใครที่ฟังไออยู่ลองหาข้อมูลประกอบด้วยนะ
ก็ขอบคุณสำหรับความรู้เรื่องโรคนี้นะคะก็แน่นอนอยู่แล้วเราเพิ่งทราบว่ามีในโรคนี้เกิดขึ้นแต่ว่าทั้งนี้นั้นส่งใจให้น้องไอซ์รวมถึงคนที่ป่วยเป็นโรคนี้เช่นเดียวกันนะคะสู้ๆค่ะถ้าเกิดว่ากำลังใจเราดีอุปสรรคต่างๆเราผ่านได้ด้วยดีแน่นอนค่ะรักน้องไอซ์เป็นกำลังใจให้ ICE ศรัณยูค่ะ